สวัสดีครับ ผมท็อป CUBHouse Ubon นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอะไหล่แต่งที่อยู่บนตัวรถ Monkey ปี 2018 นะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็จะเป็นรถที่แต่งออกจาก CUBHouse Ubon นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการแต่งของลูกค้าเลยครับ เรามาเริ่มดูจากส่วนด้านหน้าก่อนเลยครับผม ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกที่เป็นแบรนด์ของคิตาโกะนะครับ คือชิ้นที่1นะครับ ต่อมาเลยก็จะเป็นตุ้มปลายแฮนด์ตัวนี้เป็นของแบรนด์ของคิตาโกะเหมือนกันนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวจับยึดบาร์ที่เอาไว้ใส่กับที่ยึดโทรศัพท์มือถือนะครับ เวลาเราออกเดินทางครับผม ตัวต่อมาเลยก็จะเป็นฝาครอบไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของไบเกอร์นะครับ สวยมากตัวนี้เลยนะครับ ตัวโหลดบังโคลนนะครับ ตัวโหลดบังโคลนหน้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ของคิตาโกะนะครับ ตัวต่อมาเลยนะครับเป็น spool ยกล้อหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของคิตาโกะเหมือนกันครับผม ตัวต่อมาเลยฝาปิดถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของไบเกอร์นะครับ จะเป็นสีแดง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรซินถังนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของ H2C นะครับ ซึ่งติดใส่ตรงข้างถังตรงนี้นะครับ ตัวต่อมาด้านล่างเลยนะครับ ก็จะเป็นฝาปิดน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของคิตาโกะเหมือนกันนะครับ และก็ตามด้วยตัวนี้เลย แป้นเหยียบตัวนี้นะครับ แป้นเหยียบเบรกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ของคิตาโกะเหมือนกันนะครับ พักเท้านะครับ ตัวนี้เป็นพักเท้าด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของ H2C นะครับ สวยงามมาก ตัวนี้เลยชิ้นใหญ่หน่อย ก็ตัวนี้ก็จะเป็น เบาะนะครับ เป็นแบรนด์ของคิตาโกะครับผมที่ทำใส่กับรถ Monkey ตัวนี้เลยนะครับ ต่อมาเลยก็จะเป็นตัวอุดเฟรม ตัวอุดเฟรมตัวนี้เราสามารถหมุนเข้าออกเองได้เลย โดยที่เราไม่ต้องใช้ประแจ ต่อมาเลยตัว rack ท้ายนะครับ rack ท้ายตัวนี้จะเป็นของแบรนด์ของ H2C นะครับ ซึ่งใส่กับ Monkey ของเราได้เหมาะมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นตัวนี้มันจะหลบอยู่ลงด้านล่างนะครับ จะเป็นแบรนด์ของ G ครับ ซึ่งพอเราใส่ป้ายทะเบียนอย่างนี้เข้าไปแล้วทำให้ดูสวยงามขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ พอเราขยับมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นอะไหล่แต่งชิ้นต่อไปเลย ตัวนี้ก็จะเป็นครอบแคม ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของคิตาโกะนะครับ หมุนได้ด้วยนะครับ สวยงามมาก กาบท้องเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของคิตาโกะเหมือนกันนะครับ อันนี้ใช้งานมีประโยชน์มากครับ กันเวลามีอะไรมาชนหรือกระแทกตรงตัวเครื่องเราก็จะไม่ถึงเครื่องเรานะครับ ตัวต่อมาเลย ตัวนี้จะเป็นตัวครอบจานไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของคิตาโกะเหมือนกัน ตัวต่อมาครับผมใกล้ๆกันเลย ตัวนี้จะเป็นตัวฝาครอบสเตอร์หน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของคิตาโกะเหมือนกันนะครับ ที่ทำใส่กับรถรุ่นนี้นะครับ ตัวนึงครับผมตัวนี้จะเป็นบังโซ่ของคิตาโกะเหมือนกันนะครับ สวยงามมากนะครับ เหลืออีกชิ้นหนึ่งครับ ชิ้นสุดท้ายแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของ G ครับก็คือสเตอร์หลัง พอเราใส่เข้าไปอย่างเงี้ยทำให้รถมีอะไรมากขึ้น สวยดูสวยงามมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพจ Facebook คับเฮาส์อุบลราชธานีและก็ช่องทาง YouTube มอไซค์ฮอนด้าเกียรติสุรนนท์หากสงสัยเรื่องใดคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยครับผมขอบคุณครับ